นู่นค่ะลูเซิร์นไปอยู่ฝั่งนู้น ค่ะ มีคนอ้อนพ่อดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ข้างหน้าโบสถ์
เราอยู่ข้างหน้าเรือนะคะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือโฮเกนนะคะ เมื่อกี้ก็แยกกับแม่แมว แม่แมวต้องไปทำงานนะคะ เลิกอีกทีก็ประมาณ4 ทุ่มค่ะ วันนี้เราก็เลยแบบเดินชิวๆเล่นแถวนี้ พรุ่งนี้เราจะไป ฝั่งเยอรมันค่ะ ไปเล่นยูโรปาปาร์คกัน นี่จะเป็นแบบ เรือที่ขนส่งรถนะคะ ข้ามฟากนะคะ คนก็ ขึ้นด้านบน ส่วนรถก็จะอยู่ด้านล่างกัน เนี่ยค่ะ
C'est la première fois que je vais sur un bateau comme ça.
ใหญ่มาก
Un bateau avec les voitures, je crois aussi. Un bateau où il y a des
เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะ ไปดูวิว ข้างบน
voitures aussi, je crois aussi que c'est la première fois. Non, c'est fini là.
C'est où Dubaï?
Regarde, on peut s'asseoir là devant là.
ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้า โยกไหม ถ้าเรือทะเลนี่แม่ไม่สู้นะคะ คลื่นทะเลมันสูงอะค่ะ แม่เป็นคนที่แบบเมาเรือเมาแบบเมาสุดๆเลย
Ici, je peux
เดี๋ยวข้ามฟากเสร็จ พาเด็กๆไปเล่นฝั่งนู้นเสร็จกลับมาก็น่าจะไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เรือใหญ่ไหมคะอัญญา
ตัวใหญ่
ใหญ่เนาะ
On part.
โอ้ใหญ่มาก
On va y aller où?
ไปฝั่งนู้นค่ะ
On va là-bas.
Ah.
Tu vois, il y a l'autre bateau qui vient aussi là. Tu vois ou pas?
Oui.
โอ้เราเลี้ยวแล้ว เราเลี้ยวแล้ว
Wouhou!
เหมือนไม่ได้ออกเลย Same no move
Oui, c'est heavy. Maybe like this and can stand the water.
Alors, il n'y a pas de table ou quoi?
Il n'y a pas de table.
ลมเย็นสบายจังเล
Mais pourquoi tu veux manger?
ย
Ça va for you.
อือฮึ
Somebody no good. This same take the car.
Yes, this I feeling nothing. ประมาณแบบว่าเรือตัวนี้โอเคสำหรับแอร์ถ้าเป็นเรือทะเลนี่แบบโอ้โหกรี๊ดแล้วค่ะ
Hey, Frank. Oui.
แค่8ฟรังเองอะถูกมากสำหรับ4คนนะคะ เด็ก2ผู้ใหญ่2คนละ2ฟรัง You think more expensive the boat we have? The boat, not the boat.
Huh?
You think expensive the not the boat? Have the not the boat.
I think, ouais.
อันนี้เป็นเรือที่ใช้แบบ
But just go, huh?
ขนส่ง
Just go, huh?
Yes, two franc by
Or have to come back. For people, for one people, c'est nothing.
for one people is so ไม่คิดว่าจะถูก ขนาดนี้
But another him long way. This
ถ้าเป็นเฟอร์รี่น่า จะแพงกว่า
no, no.
เพราะว่าเขาขับแบบเลียบฝั่งอะค่ะ
Trop contente.
แบบ
Dommage, Charlie ne peut pas venir.
เทียบฝั่งไปมาไปมา แต่อันนี้แค่ข้ามฟากไปอย่างเงี้ย
Ça va pas être long, toi, on est bientôt arrivé.
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ โอ้ยลมเย็นมากสบายเลย
C'est plus rapide que vers haut.
เราจะเห็นมุมเดียวไม่ได้ค่ะทุกคน อัญญาดามายืนตรงนี้หน่อยค่ะอัญญายืนตรงนู้น ว้าวเดินอ้อมไปนู้นเดินอ้อมไปเอ็มมาเดินอ้อมพาเดินอ้อมเดิน
On the back.
พาเดินอ้อมหน่อยค่ะเดินพาพี่ๆเดินอ้อมไปดูฝั่งนู้นมีอะไรนะ ในห้องคือไม่มีใครนั่งเลยนะคะ ทุกคนนั่งรับลมข้างนอกหมดเลย นี่จะบอก นี่ก็จะเป็นบอกสถานีท่าเทียบเรือต่างๆนะคะ ในซูริกไม่ปีนนะคะลูก ว้าว ชอบไหม ชอบไหมคะ ฝั่งนู้นเป็นลูเซิร์นนะคะทุกคน นู้นค่ะ ลูเซิร์นไปอยู่ฝั่งนู้น ฮะ
Elle a dit, je suis trop, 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 trop content.
กี่เอ็มมา เอ็มมา happy ได้ขี่เรือเหรอ เออน่าจะเป็นครั้งแรก ที่พี่เอ็ม มา
On ira, tu sais ce qu'on ira faire ensemble?
นั่งเรือนะคะ
La plongée, tu vois? Tu vas aller papa avec papa faire la plongée une fois.
พอมาถามว่า โตขึ้นหนูอยากจะไปดำน้ำกับป๊าป๊าไหมจะเอาลูกไปดำ น้ำค่ะ
Faire en piscine pour voir.
อันนี้อยู่กับมาม่าดีกว่า เขาจะไปดำน้ำกันแล้วนะ เราสองคนทำอะไร เราสองคนไปไหนคะ ไปเที่ยวเนาะ ไปนู่นความสวยความงามขึ้นห้างเนาะโอเคไหมป๊าป๊ากับพี่เอ็มม่าเขาจะไปดำน้ำกัน ในอนาคตที่พี่เอ็มม่าเป็นสาวอัญญาเป็นสาวอัญญาอยากไปไหนกับมาม่าเราจะไปไหนกันสองคน เราจะไปแต่งสวยค่ะ เราจะไปเข้าคลินิกกัน จิ้มจิ้ม <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เราทำสวยกันเนาะ โอเคไหมคะ อัญญาชอบไหมคะ ชอบเหรอ อ๋อ นั่งสบายมากเลยค่ะ เขาขับนะคะ แต่ก็มีแบบ ระบบก็เป็น auto แล้วก็บวกกับคนขับอะค่ะ
Thaïlande, ça c'est sûr, comme ça on va pouvoir voir.
Pas grave.
Attention les gens.
J'aime play game.
พอมาแอบไปดูระบบการขับเรือของเขาบอกเหมือนเล่นเกมเลยว่างั้น เรียบขายมากชิดไม่ติดรถค่ะ อาจจะได้ติดฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวรถ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาใหม่ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองไม่เล่นเหรอ เมืองไม่ให้เล่นน้ำเหรอ
Mylène.
ไม่เล่นน้ำ
Mylène, non.
<laughs> ไม่เล่นนะคะ
T'as vu le nom d'ici, c'est Mylène. C'est faut pas jouer.
Là, il y a tous les animaux qu'il y a dedans.
อุ้ยมีกุ้งด้วยเหรอ กุ้งแบบนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่
แต่เราไม่น่าเคยเห็นหรอก เพราะว่าเขาอยู่น้ำลึก
ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้
ฮะ
แล้วข้างในตรงนี้มันมีทั้งหมดนี่
อ๋อ มีปลาฝรั่ง
Papa,
ก็หน้าตาจะเป็น ประมาณนี้นะคะ
c'est bon, je sais, il n'y a pas de poisson tigre là-dedans.
มีคล้ายๆปลาใน ด้วย คล้ายๆปลาตะเพียนปลาในเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นอะไร
Ça c'est
ปลาดุกเหรอ
กิน กินกินไม่กิน
กินทั้งหมด
ไม่กิน
กินทั้งหมดเลยค่ะ
C'est quoi ça?
Have this เหรอปลาไหลอะ
Anguille.
Oh non, j'aime pas les anguilles.
Là, ça c'est กิน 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 กิน
J'aime pas les anguilles.
Have here มานี่มา you think
Ouais, ici, ouais.
J'aime pas les anguilles. Je déteste les anguilles.
ไม่น่า เชื่อว่ามีปลาไหลด้วยนะคะ แต่อาจจะแบบน้อยอ่ะ
Pourquoi il y a des anguilles ici?
Mais elles sont cachées, tu les vois pas.
ไม่กลัวแดดกันเลยค่ะ โอ้ร้อนสุดๆไปหาที่หลบแดดกันลูก
กินกินกิน
อัญญาดา ร้อนไหมคะลูก
Ça fait chaud. Hein?
วานิลา
Allez, là.
หนูจะจับเป็ดเหรอลูก ใช่ไหมคะ
อันนี้มันใหญ่มาก
จับได้ไหมคะ
มามามาได้ไหม
จับไม่ได้ อันไหนไปจับด้วยนะ สีเขาสวยมากเลยเขาเป็นสีม่วงๆอะค่ะ
น่าเยอะแบบนี้สิ
จับได้ไหม ลองจับดูสิ
นี่มันผู้ชาย
ใช่ ตัวผู้ค่ะ สวยมากเลย
มามาด้วย มา
อันนี้ก็เป็ดเหรอลูก
มาเราไปจับ
Ils ont attaqué.
Le mâle, il se rapproche de nous.
Pourquoi tu fermes pas la bouteille?
เห็นผู้คนถอดเสื้อแล้วเดินกลางแดดแล้วแบบนอนอาบแดดเงี้ย รู้สึกแบบร้อนแทนมากค่ะ ว้าว อากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่แบบฝรั่งเขา happy มากเลยถอดเสื้ออาบแดดกันสนุกเชียว
เอามากิน
เย็นเหรอคะ
มันกินได้
ตรง น่าจะเป็นการเซาะของน้ำค่ะ อะไร
มันกินนิ้ว
หันฝั่งนี้ค่ะ หันฝั่งนี้ อัญญาดาคะ เข้าเฟรมนิดนึงค่ะลูก เย้ เย้ ไปร้อนแล้วร้อนแล้วมาลูกมา ร้อนมากค่ะ ไม่ใหญ่เท่าเจนีวาแต่ก็สวยอยู่นะ เอาเด็กๆ เอา
Ciao Emma.
ไปร้อนมาก
Je suis un truc, je suis la seule à avoir des lunettes de soleil sur moi. T'es le seul. T'es l'intrus parce que t'es le seul à avoir le permis de conduire.
Ah ouais, ça c'est bon aussi.
อากาศร้อนมากต้องพาเด็กๆแวะดื่มก่อน
Grand-mère,
นะ คะ
il est là trop parce qu'il a des poules et puis des poussins et puis des œufs.
ก็ แก้กระหายกันค่ะ พอมาก็น่าจะสั่งเบอร์เกอร์ไป
Et aussi, et souvent il y a des loups, des lions.
เรากินข้าวมาจากบ้าน
C'est grand-mère parce que t'as plein de boutons.
แล้วก็เลยไม่หิวนะคะก่อนออก มาแม่ก็ทำ
C'est gentil ça.
C'est là trop parce que tu t'es pas fait les ongles.
กับข้าว กับน้องแมว ค่ะก็ย่าง ปลากัน
Ah ouais.
แล้วก็แกงส้ม
Il a pété, c'est toi.
เมื่อเช้าพ่อๆเขาตื่นสายกันค่ะ ก็เลยไม่หิวตอนช่วงที่เราออกมา ก็มาหากินข้างนอกเอานะคะ คนไทยเราออกไปไหนนี่ลองท้องไว้
Agnella,
ก่อนค่ะ
t'es l'intrus parce que t'as une rose, t'as des roses vers toi.
ฝรั่งเขา นี่ไปหากินเอา ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หิวข้าวไหมคะ ข้าวหมดหม้อนึงเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย
Papa, il est l'intrus maintenant.
เมื่อเช้าอัญญากินข้าวเยอะมากใช่ไหมคะ ยังหิวข้าวอยู่ไหมคะ
Je sais pas, tu bois la bouteille.
หิวข้าวไหม
Emma, Emma,
อะไรอ่ะ
maman, il est là trop parce qu'elle a une caméra.
ฮะ
And them play who not have the same the other people, you know. We three people, we not have the camera, so you have the camera, you the intrus, you know.
The best.
No, you
Un truc.
know same way, so you the on the black sheep.
Emma, Emma, t'es là trop parce que t'as des grandes dents.
Des dents de lapin.
Je suis l'intrus parce que j'ai une trop petite bouche et les dents elles sont de fer. T'es le seul à avoir.
และตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งเรือข้ามฟากกลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินฝั่งนู้น แล้วก็เอาเสื่อไปปูเล่นน้ำฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้ท่าเรือเขาจะเป็นแบบ ค่อนข้างชันค่ะ ไม่ค่อยมีสนามหญ้าให้เดินเท่าไหร่เนาะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกับอาดี้แล้วก็ไปหาที่ให้เด็กๆเล่นน้ำฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ ท่าเรือไม่เล่นเหรอ
หืม
<laughs> ไม่เล่น
ไม่เล่น
ท่าเรือไม่เล่น เราจะข้ามฝั่งไปโฮเกนนะคะ
ไม่เล่น
นะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นโฮเกนค่ะ บ้านน้องแมว
Pas beaucoup de personnes.
ไม่ต้องพกเงินสดเลยนะคะ สามารถจ่ายกับ บัตรได้เลยค่ะ ค่อนข้างจะสะดวก เวลาพกเงินสดเนี่ยเราจะชอบระแวง คนสวิตไม่ค่อยจะชอบพกเงินสดนะคะ มันอันตรายต่อการ เดินทางค่ะ ถ้าพกการ์ดอย่างเงี้ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็โทรระงับแบบฉุกเฉินได้เลย ส่วนมากคนสวิตก็จะใช้การ์ดในการท่องเที่ยวหรือเดินทางนะคะ บัตร ATM อะไรอย่างเงี้ยสะดวกค่ะ
Y aller là-bas devant.
ทุกที่ค่ะ มี ที่สำหรับจ่ายเป็นการ์ดหมดเลย นี่สิ
Ah, c'est pas le même.
Si, là.
อันนี้เราจะนั่งชมวิวด้านหลังของเรือนะคะ ด้าน หน้าค่อนข้างแดดร้อนฮะ
All the same. All the same.
Yes
Oh,
อันนี้ข้างหน้าร้อนมากลูก แดด
c'est trop chaud, ma chérie.
ชนประตูเรือเลยค่ะ
On crève de chaud. C'est méga.
ด้านหน้านั้นก็น่าจะเป็นไร่องุ่นค่ะ มีความเป็นวาเลนิดๆค่ะ อัญญาค่ะไม่ร้อนเหรอลูก อัญญาร้อนไหมคะ โอ้ยมานั่งตรงนี้เถอะอัญญาดาไม่สบายนะ เดี๋ยวไม่สบายนะลูก โอ้บ้านหลังตรงเนี้ย มีที่ลงเล่นน้ำค่ะสะพานลงมา ไม่แน่ใจว่ากี่ล้านนะ บรรยากาศดีมาก ดูค่ะ บ้านตรงเนี้ย เป็นบ้านนะคะตรงนั้นอะ แล้วก็มีบันไดลงมาสำหรับเล่นน้ำ อย่างว่าแหละถ้าอยู่ใกล้น้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เหมือนคนอยู่ติดทะเลก็ไม่ค่อยอยากเล่นทะเล คนอยู่บนภูเขาก็ไม่ค่อยอยากเดินเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ เบื่อธรรมชาติแวดล้อมที่อยู่นะคะ ส่วนมากได้เปลี่ยนบรรยากาศก็จะสดชื่นค่ะ เป็นไปได้เราก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศทุกๆปีนะคะ ทุกๆครั้ง
Peur que ça bouge.
เฟอร์รารี่ด้านนู้นจะเป็น เรือที่เขาเทียบทุกท่าเรือค่ะ
T'as pris avec ou pas?
ข้ามฝั่งไปนู้นแล้วก็โค้งไปนู้นค่ะ ค่อนข้างยาวระยะทางค่อนข้างยาว
T'as laissé au restaurant?
เพราะฉะนั้น แบบนั้นใช้เวลาเยอะกว่าค่ะ
Si on met pas.
ในอนาคตที่โตขึ้นค่อยไปนั่งเรือทะเลค่ะลูก เพราะว่า wave นี่โอ้โหอลัง wave เรือทะเลค่อนข้างจะน่ากลัว เรือออกแล้วลมเย็นมาก
Oh my God!
ฮอต ฮอตมาก
Maman.
เพลงอะไรคะ
เป็น
เป็นเพลง
ประกบ
อ๋อประกบสอนจำได้เหรอคะ
ประกบสอนให้เต้นก็ไม่รู้ชื่ออะไร
จำได้เหรอคะ
เพลง
ทุกคนดูบรรยากาศด้านหลังของเราสิ คล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราอะค่ะ โซนฝั่งแม่แอร์ก็คล้ายๆกับเชียงใหม่ประมาณนั้นเนาะ บ้านน้องแนวกลายเป็นแบบทะเลภูเก็ต
ยังไม่ใช่
เลิศๆค่ะ
Cocktail.
อัญญาคะ อุ้ยมีความโยกนิดๆนะ ไม่ชอบเลยอะ
Grüezi miteinander.
That's it. Vier Personen.
Ja.
Vier Personen.
Sind das 8 Franken? So, merci.
Danke. Dankeschön.
Have to remember.
Dann sind es für 2.
Have to remember.
De double comme si c'était rien.
Ja.
Matt, this way can go where?
Huh?
This all here. Go to where? Lucerne. ถามคนสวิต
Go Swiss,
เขาไม่รู้ค่ะ
go inside Swiss. Là-bas c'est Zurich, là-bas c'est Lucerne, oui.
Lucerne.
Lucerne là-bas.
But I know this way can go Lucerne, not the way.
This way too, because Lucerne instead the
Okay. Medium.
finish
Between the lake.
the lake.
C'est Montreux.
C'est Zurich là-bas, c'est fini the lake.
Okay.
C'est Genève.
รอก่อนค่ะ อัญญารอก่อนลูกให้รถเข้าไปก่อนนะคะ รถเข้าไปแล้ว
No, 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 no.
Auf Wiedersehen.
5 Jahre alt. Jeder la 5 Jahre.
Elle a été pétée là-bas, je pense. Ça pue jusqu'ici. Tot, Agnada. Hein? Agnada. Tot.
สลบไปแล้วหนึ่งค่ะ หลับนะคะ อากาศร้อนเพลียก็เลยเติมพลังนิดนึงค่ะ เติมแบตเนาะ ฝั่งนู้นพ่อลูกก็เล่นโดมิโนกัน <laughs>
C'est ok.
2 ชั่วโมงแล้วมั้งคะที่เล่นกัน
T'as posé trop fort.
Oui, trop fort, direct.
เดี๋ยวสักพักเราจะออกไปซื้อของมาบาร์บีคิวข้างทะเลสาบกันนะคะ
Bah, prends une pièce.
รอน้องอัญญาดาตื่นก่อน
Tu commences.
แสบแบบไม่ไหวแล้วขอเอาแรงก่อนนะคะพี่ๆ <laughs> ชุดสวยซะด้วย
Tranquille.
mermaid ค่ะ เราไปนั่งเรือเสร็จกลับมาก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ แม่เล่นด้วยไม่ได้เพราะว่า มีรอบเดือนนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะหายค่ะ อากาศวันนี้ร้อนมาก ถ้าเล่นน้ำนี่แบบเหมาะเลยเนาะ เรือหนึ่งปลาแดนหนึ่ง ลูกคนละหนึ่ง ไปเลยค่ะ โอ้โห อัญญาดาท่านอนคือแบบ <laughs> อัญญาไม่กระโดดเหรอ ยังไม่กระโดด พรุ่งนี้ก็ไปสวนสนุกกันค่ะยูโรปาปาร์ค พี่เอมม่าน่าจะลุยกับพ่อมัดได้เต็มที่นะคะ แม่น้องอัญญาดาแม่แมวนี่ไม่สู้ค่ะ สนุกไหมคะ สนุกมากไหมคะ โอ้โห
หนูจะลงจุดตรงไหนหนูมี กายุกับ
ตรงที่หนูยืนได้เหรอคะเพราะตรงนั้นก็แหละ
ใช่ ตรงนี้แต่เดี๋ยวหนูจะลงดู
ตรงนั้นแหละค่ะ ว่ายน้ำไปนู่นค่ะว่ายไปหาเป็ดว่ายไปหาเป็ดเลย
มันจะปิด
ไม่เป็ดน่ารักเดี๋ยวเป็ดก็หนีอัญญาเป็ดเขากวนยาลูกเขาไม่กัดหรอกเขาน่ารักมาก เอาว่ายไปหาเป็ดแล้วว่ายไปหาเป็ดไปถามเป็ดเป็ดว่ายน้ำยังไงทำไมอัญญาดาว่ายไม่เป็นเลย
หนูรู้ทำไมยังไงปิดเพราะว่าปิดไม่ทำ
ใช่ เป็ดเขามีแค่ขานะลูกเขาไม่มีมือว่ายเหมือนอัญญาดานะอัญญาดามีทั้งมือทั้งขาอัญญาต้องหัดว่ายเหมือนเป็ดนะลูก เอาเร็ว เอาว่ายดูซิว่ายังไงคะ เอาว่ายเลยว่ายเลย
บายบายปิดไปแล้ว
เอาว่ายเลย เปิดไปแล้วเอาไว้1 2 3
I just got
<laughs> วิ่งตามอันดี <laughs> อายาจะไปกับอดี อ๋อตั้งคิชัน ทุกคน มีคนอ้อนพ่ออันดี มีคนเดินไม่ไหวปวดขาเจ็บขาทันทีค่ะ โอ้โห <laughs> อัญญาดาเดินว่างเร็วเพราะอดีเจ็บหลัง อัญญาลงก่อนลงเดินเร็ว เป็นไงคะ หายเจ็บขายัง
Le chien est transpiré.
หายเจ็บขายังคะ เจ็บไหม นี่บ้านตรงนี้ถึงแล้วเนี่ย เอาเดินเร็ว เดินเร็ว1 2 3 เลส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  bye bye ciao เอมามาเอมาเอมามา เอมามา
La maison, elle est là, Emma, Agnada.
เอมามา
Il y a 20 mètres à faire.
เอมามาเร็วๆเอมา
C'est là.
เนี่ยตรงนี้เนี่ย อะไร
Alors, si tu marches, tu marches, sinon tu restes là.
โอ้ โอ้ ใช่เหรออัญญาดา ใช่เหรอใครงงแง สงสารน้องน้อง comedy ไข่มาก น้อง comedy เลยแหละเนี่ย อ๋อเจ็บจริงๆเหรอโอเคเดี๋ยวไปใส่รองเท้าอีกอันไป ใส่รองเท้าอีกอันบาสเกตโอเค จะได้ไม่เจ็บโอเคไหม โอเคถึง บ้านแล้วค่ะ
Elle est juste là devant. Elle est juste
ถึงบ้านแล้วไหนอัญญาไปดูรองเท้าอัญญาสิ รองเท้าอัญญา อยู่ไหนนะรองเท้าอัญญา อากาศร้อนหน่อยนิดนึงค่ะ